สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธีมนี้พี่ขอกันอีกเช่นเคยนะคะแล้วก็อยู่กับสองสุธิชาเช่นเดิมค่ะแล้วก็
ครับผมปอนพัชรพลผลค้าครับผม Assistant Fund Manager ครับ
ค่ะวันนี้คุณปอนมีธีมอะไรมาฝากพวกเราทุกคนคะวันนี้
ครับก็วันนี้เป็นธีมที่เรียกได้ว่าใกล้ตัวทุกๆคนมากนะครับเป็นธีมที่แล้วผมก็เชื่อว่าเป็นธีมที่คุณสองน่าจะชอบ
อืม อ่ะเกริ่นมาขนาดนี้ยังไงคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเรื่องของอาหารครับผม
อืม
แน่นอนครับผมว่าหลายๆคนแน่นอนเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็แบบไม่ได้ไกลตัวมากนะเมื่อเทียบกับรอบที่แล้วผมเล่าเป็น
ซึ่งก็ชอบจริงๆ
Space Industry ไปอย่างเงี้ยครับใช่
<laughs> อืม ค่ะแล้วเรื่องอาหารนี่มันน่าสนใจอะไรขนาดนั้นคะคุณปอน
คือต้องบอกว่าอาหารที่เราเอามาเล่าวันนี้ครับไม่ได้พูดในเรื่องของเชิงโภชนาการนะไม่ได้มาบอกว่าเอ้ย
อืม
ทุกวันนี้เขามีการผลิตเพื่ออาหารอร่อยอะไรมากขึ้นอะไรยังไงแต่ว่าเรากำลังจะมาพูดเรื่องว่ามีการผลิตอาหารที่ทันสมัยมากขึ้น
อ่า
และก็ช่วยโลกได้มากขึ้น
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเราก็มีคำถามต่อไปว่าเอ๊ะอาหารเรากินกันอยู่ทุกวันทำไมมันถึงไปทำให้โลกร้อนหรือว่าส่งผลอะไรกับโลกได้
อืม
ใช่ครับต้องบอกว่าผมไปหาข้อมูลมาครับผมพบว่าปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยประมาณ 26% ของทั้งหมดเลยนะครับผมมาจาก ภาคการผลิตอาหารทั้งหมดเลยเพราะว่าการทำปศุสัตว์เนี่ยส่งผลอยู่ประมาณ 31% ของจำนวนการผลิตอาหารทั้งหมดเลย
แต่คือมันมาจากกระบวนการผลิตอาหารโดยตรง่เลยนั่นเอง
ใช ใช่ถูกต้องครับ
อืม
คือต้องบอกว่าภาวะเรือนกระจกบนโลกเราเนี่ย
อืม
มีประกอบไปด้วย3ก๊าซนะครับผมก็คือคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้รู้จักดี
ค่ะ อืม
ครับแล้วก็ตัวไนตรัสออกไซด์นะครับแล้วก็ตัวที่3เนี่ยเป็นตัวที่ออกมาจากการเลี้ยงสัตว์เลยก็คือ เขาเรียกว่ามีเทน
อืมค่ะ
ซึ่ง กระบวนการมันก็ง่ายๆครับก็คือเหมือนพวกเวลาเราเลี้ยงวัวหรือว่าเลี้ยงพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีกระบวนการในการที่จะขับของเสียของเขาอะครับคือไอ้พวกเนี้ยมันจะผลิตมีเทนออกมาเยอะๆมากๆแล้วก็ลอยขึ้นไปอยู่ชั้นบรรยากาศ
อืม
ใช่ครับก็ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นเหมือน เรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดแต่ว่าอันเนี้ยมันจะส่งผลต่อโลกเราจริงๆครับผม
อืม
ใช่ครับก็พออย่างเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเอ้าถ้าอย่างนั้น ทำยังไงอ่ะเราจะทำยังไงเราควรที่จะลดการกินพวก เนื้อแดงพวกเนื้อวัวเนื้อหมูไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะคนเราก็เติบโตมากับเนื้อสัตว์เนาะ
อืม ใช่ อ่าใช่ไหม
ในการกินอาหารใช่ค่ะ
ใช่ครับคือเนื้อสัตว์เนี่ยมันมีความสำคัญกับเราอยู่แล้ว
อืมโปรตีนชนิดหนึ่ง
ใช่ไหม ใช่มันคือโปรตีนที่จริงก่อนอันนี้เขาก็มีการพยายามที่แบบเอ้ยเราเปลี่ยนมาเป็นเนื้อปลาแทนไหม หรือว่าเนื้อไก่แทนไหมแต่เขาก็มีงานวิจัยก็พบว่าการเปลี่ยนมาเป็นพวกเนื้อปลาเนื้อไก่ก็ไม่ได้มีความยั่งยืนมากขนาดนั้นเพราะว่าพวกปุ๋ยคอกพวกอะไรพวกเนี้ยหรือว่าพวกอาหารที่เอามาเลี้ยงพวกปลาพวกเนี้ยก็ยังส่งผลกระทบต่อ
อืม อ่ะ
โลกอยู่เราของเราอยู่ดีดังนั้นการแค่เปลี่ยนไปทานเนื้อชนิดอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้
อืม ค่ะ
มีผลมากนัก
อื ม
ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยแล้วตอนเนี้ยมันมีทางเลือกอะไรบ้างอะคะคุณปอน
ทางเลือกณตอนนี้นะครับก็คือที่ผมไปหามานะครับเป็น
อืม
paper ของ MSCI เนี่ยเขาเสนอทางมาให้ 4 วิธีด้วยกัน มีแค่ 2 ใน 4 นะครับที่เราแบบอาจจะคุ้นเคยแล้วคุ้นชินอยู่แล้ว
อืม
ก็แค่อันดับแรกนะครับก็คือเป็น traditional product ก็คือ ถั่ว
อื
แน่นอนก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าหลายๆคนหรือว่าคุณสองเองครับถ้าเกิดว่าเริ่มลดน้ำหนักบางทีก็อาจจะมีแบบกินถั่วบ้างใช่ไหมเป็น snack แบบ
ม อ่า ค่ะ
เสริมโปรตีนให้ร่างกาย
อืมใช่
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเต้าหู้
อืม
ใช่อันนี้ก็เป็นอาหารที่โปรตีนสูงแล้วก็ เป็นทางเลือกทดแทนเนาะที่ไม่ได้เป็นการใช้วิทยาศาสตร์อะไรมาผลิตมากมายก็คือเป็นของที่เราหาได้อยู่แล้วจากธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะ โดยที่ไม่ต้องทำลายสิ่งแวดล้อมก็ว่าได้อืม
อ่าใช่ครับแต่คำถามคือ เราจะกินอย่างนี้แทนเนื้อวัวเราลองนึกภาพดูว่าเรากินได้ไหม
นั่นน่ะสิคะ <laughs> ซึ่ง
เออลองนึกภาพว่าคุณสอง
โอ้โห
น่าจะชินกับการกินวากิว A5 ใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อติดรวยซะด้วย
ไม่ค่ะหมูเนื้อแดงตลาดบ้านเรานี่แหละ
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ครับก็
อืม
ใช่ก็คือ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีทางแทนได้100%ขนาดนั้นเพราะสุดท้ายมนุษย์เราเนี่ยโดยสัญชาตญาณเนี่ยยังไงก็ต้องกินเนื้อแดงต่อมาก็คือนะตอนนี้ที่เป็น
ค่ะ
Product ที่ผมคิดว่าในไทยก็เริ่มมีแล้วนะ
ค่ะ
ก็คือพวก โปรตีนที่เป็น plant based
อืม
ก็คือเอา พืชนี่แหละเอาพืชพวกถั่วพวกอะไรพวกนี้แหละมา
ค่ะ
ทำเข้ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทางห้องแลบเนี่ยครับจนทำให้ได้ออกมาเป็นเนื้อชิ้นหนึ่งออกมาเลยซึ่งณตอนนี้ก็คือมีการเริ่มวางขายแล้วแล้วก็
อืม
ต้องบอกว่ากลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเวจจี้อะครับก็คือเป็นกลุ่ม ที่เขาเรียกกินมังใช่ไม่ใช่กินมังทุกอย่างนะ
มังสวิรัติ อืม <laughs> มังสวิรัติค่ะคุณปอนค่ะ
มังสวิรัติโอเคครับ ครับก็กลุ่มคนเริ่มมากขึ้นดังนั้นเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยก็เริ่มเห็นโอกาสมากขึ้นแล้วก็เริ่มผลิตแล้วก็นะแต่ว่าต้องบอกตามตรงว่าราคาแพงยังสูงอยู่ส่วนตัวที่3กับตัวที่4เนี่ยเป็นยังเป็นอยู่ในช่วงของการทดลองแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
ยังอยู่ในห้องแลบอยู่แต่ว่า
อ่า
คือเริ่มมี Product ออกมาบ้างแล้วแต่ว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนะใช่ครับแต่ว่าอันนี้วันนี้เอามาเล่าให้ฟังก่อนละกันครับผม
ค่ะ
ก็ตัวที่3เนี่ยจะเป็น
อืม
Biomass เนาะ
ค่ะ
Biomass fermentation เนี่ยพูดตามตรงเลยก็คือการใช้กระบวนการพวกจากแบคทีเรียหรือว่ายีสต์เนี่ยจากการหมักเนี่ยแปรรูปกลับมาเป็นโปรตีนใหม่อีกทีหนึ่งใช่ครับก็จะได้เป็นเนื้อเลยผมไปดูรูปมาแล้วก็คือได้มาเป็นเนื้อแดงอย่างดีเลยใช่ครับแล้วก็
อืม ค่ะ โอ้โห แล้วแล้วอย่างนี้รสชาติมันจะทดแทนกันได้เหรอคะถึงแบบมันจะออกมาเป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า เดี๋ยวจะเล่าต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของความ challenge ของโปรตีนทางเลือกอยู่นะครับผม
อืม ค่ะ
ส่วนตัวที่4อันนี้ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าเข้าไปอ่านมาดูแล้วแบบโอ้โหมันทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อ่า
คือเขาเรียกว่า cellular agriculture ก็คือการถ้าพูดเป็นภาษาง่ายก็คือเป็นการเพาะเนื้อเยื่อ
ค่ะ
คือเขาใช้พวกการวิธีการใช้ไบโอเทคโนโลยีนี่แหละก็คือเหมือน เราอาจจะเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อของเนื้อหมูมาหมูพันธุ์นี้หมูวัวพันธุ์นี้เก็บมาทีเดียวเราไม่จำเป็นต้องมาเลี้ยงแบบทีเราเป็นฟาร์ม
อืม อ่า
ใช่เราก็แค่เอาเนื้อเยื่อมาเนี่ย
ค่ะ
มาเก็บไว้ในห้องแลบแล้วก็ทำการทดลองมาแล้วก็สังเคราะห์ออกมาเป็นเนื้อสัตว์ตามที่เราต้องการได้เลย
โห นี่ก็เหมือนตอนที่เราเรียนอยู่ประถมเนาะมันจะมีช่วงที่แบบ
อืม
ลองตอนกิ่งจากพืช
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันนี้ก็สามารถสังเคราะห์เนื้อสัตว์ได้แล้วจากเนื้อเยื่อเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ ใช่ก็คือ ใช่คือผมไปดู Product มาแล้วอะครับ
โห
มันกลายเป็นว่า เราจะสามารถกินเนื้อเสือจากัวได้
อ่า
กินสิงโตได้ปัจจัยที่ทำให้กลุ่มเนี้ยยังไม่สามารถที่จะออกมาเป็นเหมือน mass product หรือว่าออกมาขายตามตลาดทั่วไปได้เนี่ยทั้ง plant based หรือว่าที่เป็นโปรตีนสังเคราะห์จากแบคทีเรียหรือว่าทั้งจาก เนื้อเยื่อเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่ามันยังอยู่ในช่วงการพัฒนาและทดลองดังนั้นเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนของการผลิตอยู่
อ่า
ใช่ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เหมือนอยู่ในฟาร์มปศุสัตว์นี่ที่แบบถึงเวลาฆ่าเชือดแล้วส่งตลาดได้เลย
ค่ะ
ใช่ครับก็คือเรื่องแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของราคาเนาะยังไม่สามารถที่จะทำให้เป็น อยู่ในลักษณะของการเป็นeconomies of scale ได้คือสามารถทำในสเกลที่ใหญ่จนราคาเนี่ยถูกแล้วก็ทุกคนจับต้องได้แต่ว่าปัญหาอีกคร่าวๆก็คือตัว plant based เนี่ยหรือว่าพวก โปรตีนสังเคราะห์เนี่ยรสชาติหรือว่าพวก texture เนี่ยยังไม่ได้แบบ
ยังไม่เหมือนเนื้อจริงๆ
ยังไม่เหมือนเนื้อจริงๆใช่คือกินเข้าไปก็แบบมันอาจจะมีความคล้ายแหละกลิ่นหรือว่าอะไรต่างๆแต่ว่า
อืม
texture บางอย่างพอกินเข้าไปมันเอ๊ะเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของพออาหารพวกนี้มันเป็นอาหารแปรรูปอะฮะ
อ่าค่ะ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของ processed food เนี่ยก็ อาจจะมีผลต่อสุขภาพบ้างใช่ซึ่งตรงนี้ยังต้องพัฒนากันอีกเยอะใช่ครับ
อืม เอาเป็นว่าอาจจะไม่ทำลายทรัพยากรสิ่งแวดล้อมแต่มันอาจจะมีผลต่อสุขภาพนิดนึง
ใช่ บ้างก็เหมือน process เพราะว่า
บ้างนิดนึง
processed food ก็คือพวกอาหารไมโครเวฟ
แปรรูปอ่ะอืมอืมค่ะ
ในตามร้านอาหารสะดวกซื้อต่างใช่ครับผม
เข้าใจได้ อืม
ใช่แต่ว่า challenge ตรงนี้ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะหมดไปในสักวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าเพราะว่าในประเทศกลุ่มหลักๆเลยนะ
อ่า ค่ะ
เขาก็สนับสนุนกันหมดนะ US เนี่ยก็มีการส่งเสริมเรื่องของ biotechnology ครับ
อืม
จีนเนี่ยคือในแผนเขาจะมีแผน ในการพัฒนาประเทศ5 ปี 10 ปีเงี้ยก็มีการพูดถึง cellular agriculture ก็คือเรื่องการพัฒนา ตัว เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อให้ได้เป็นโปรตีนทางเลือกออกมา
อื
ครับ
ม
แล้วก็ EU เนี่ยคือยุโรปเนี่ยคือก็มีการให้เงินทุนสนับสนุนให้กับผู้ผลิตแล้วก็วิจัยโปรตีนทางเลือกเลยครับผมใช่ก็
อืม
challenge ตรงเนี้ยครับเป็นผมมองว่ามันเป็น challenge ที่ถ้าเกิดว่า Product ทั้ง 3 ตัวเนี่ยสามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยไม่ว่าจะเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาลเองก็ดี หรือว่าตัวเขาเนี่ยสามารถผลิตได้มากขึ้นก็ดีนะครับก็อุตสาหกรรมเนี่ยสามารถเติบโตต่อไปได้
ค่ะ
เขา ต้องได้รับการสนับสนุนอย่างดีแน่นอนเพราะว่าเขาช่วยกำลังช่วยโลกอยู่ทำให้โลกนี้ร้อนน้อยลง
อืม อืมค่ะ
แน่นอนครับผม
โอเคแล้วก็ถือว่าเป็นธีมที่น่าสนใจมากทีเดียวเนาะ
ใช่ครับ หลังจากจบตรงนี้แล้วเป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่า อยากกินเนื้อแดงน้อยลงหรือเปล่า
อืม ก็รู้สึกว่ามันว้าวนะ คือสำหรับสองเองเป็นคนที่ขาดเนื้อสัตว์ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าครั้งหนึ่งสองเคยกินเจใช้เห็ดอะค่ะมาทำเหมือนแปรรูปให้มันเนื้อ texture คล้ายๆกับเนื้อมากที่สุด
อ๋อพวกตามร้านเจใช่ไหมอ๋อ
อืมซึ่งก็ถือว่าโอเคอร่อยนะถือว่ากินแทนเนื้อได้เลย ซึ่งก็คิดว่าธีมนี้มันน่าจะอยู่รอดแล้วก็แบบน่าจะบูมในอนาคตเลยทีเดียวนะคะ
อ่า ใช่แน่นอนใช่ครับ ก็คือถ้าเราสามารถที่จะลดการทานพวก Product ที่มาจากพวกปศุสัตว์ได้เนี่ยก็จะช่วยลด
อืมแก๊ส
อย่างแก๊สเรือนกระจกได้อย่างมากเลยใช่ครับผม
ค่ะ โอเค แล้วสำหรับวันนี้คุณเคมี ETF Duel อะไรมาเปรียบเทียบมาฝากทุกท่านคะวันนี้
ครับก็แน่นอนครับก็ในเมื่อวันนี้ผมเล่าไปแล้วว่า industry นี้มันมี catalyst อะไรบ้างนะครับก็มี
อืม
ETF มาฝาก 2 ตัวเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นตัวแรกนะครับจะเป็นของค่ายVanEck
ค่ะ
อันนี้หลาย ๆ ท่านที่ลงทุนใน ETF น่าจะรู้จักนะครับ ชื่อว่า Yummy นะครับผม
อืม
ก็ถ้าเติมตัว M อีกตัวก็เป็น Yummy อร่อยนะครับใช่
อ่า จำง่ายนะคะตัวนี้โอเค
ใช่ครับผม ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ EATV นะครับเป็นของค่าย
อืม
ที่เรียกว่าชื่อว่า Webtech Investment นะครับชื่อ Webtech Plant Based แล้วก็ Innovation and Climate ETF นะครับผมเล่าคร่าวๆเลยนะครับก็คือหน้าหุ้นของตัว Yummy นะครับจะเน้นไปที่ฝั่ง Food Innovation เป็นหลักเลย อย่างเช่น Holding ของเขาเนี่ยจะมีถืออย่าง Ingredion ก็คือเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวก สารแทนความหวานน้ำตาล
ค่ะ
ที่ใส่ในพวกตามน้ำอัดลมที่เป็น zero calorie
อื
อะไรพวกนี้หญ้าหวานพวกแอสปาร์แตมอะไรพวกนี้ครับผมส่วน
ม
ฝั่งของ EATV เนี่ยหน้าหุ้นเนี่ยจะเป็น food เช่นกัน
อืม
แต่ว่าที่มันจะมีบางตัวที่ซ้ำกันนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ซ้ำกันเยอะใช่ครับคือฝั่ง
ค่ะ
EATV เนี่ยเขาจะเน้นแบบเป็น food ด้วย แล้วก็เป็นกลุ่มที่รักโลกก็คือเป็นกลุ่ม climate ด้วยเช่นกัน ใช่ครับก็อย่างเช่นพวก
อืม
ถ้าบริษัทไหนที่เหมือนกับว่าเป็นผลิต packaging ที่มันมีความยั่งยืนหน่อยก็จะอยู่ในฝั่งของ EATV อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ตัว Yummy เนี่ยจะเน้นลงเป็นหุ้นขนาดใหญ่เนาะ
ค่ะ
ส่วน EATV เนี่ยจะเน้นเป็น ขนาด ใหญ่กลางเล็กก็คือกระจายลงในหลาย ๆ ไซส์ใช่ครับส่วน
อืม
number of holding นะครับก็ที่จริงก็ใกล้ ๆ กัน 40 ตัวกับ 41 ตัวก็ไม่ได้ห่างกันมาก ส่วน expense ratio ก็ต่างกันนิดนึงนะครับก็เป็น
อืม
EATV ที่แพงกว่านะครับอยู่ที่ 0.75% ส่วน UMI เนี่ยอยู่ที่ 0.69%เทไปทางฝั่ง food เลย innovation เลยจ๋าๆเลยก็จะเป็น
อืม
UMI แต่ถ้าเป็น มีทิ้ง climate
รักโลกหน่อยอ่า
ธีมอื่นๆบ้างอย่าง material อะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าอย่าง EATV ต้องบอกว่าผมก็ยังงงนะเพราะว่าเขาเหมือน มีลง food ด้วยเป็นหลักแต่ว่าพอไปดู holding ข้างในจริงๆอ่ะมีถือเทสลาด้วย
อืม ฮะ
ใช่งงนะแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าเขาเน้นไปที่
อืม ค่ะ รักโลกแหละ
food แล้วก็พวกกลุ่ม climate change ด้วยใช่ครับ
อื มค่ะ โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนอีกแล้วสำหรับธีม
อืม อืม
ที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะก็
วันนี้น่าจะหิวกันนะครับผม
<laughs> จบนี้คืออยากจะทานเนื้อที่แปรรูปเลย
โอ้โห
โอเคค่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่เช่นเดิมค่ะที่อยากจะเข้ามาคุยมารับคำปรึกษาหรืออยากจะมาพูดคุยกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนกับเรานะคะก็สามารถ
หิวเลย
add เข้ามาที่ Line Official ของ Leaf ได้เลยนะคะโดย add เข้ามาคำว่า @liefcapital นะคะก็หรืออยากจะเข้าไป พูดคุยกันเป็น community หน่อยก็จะเข้ามาที่ Line Open Chat เกษียณสุขได้นะคะก็สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ